สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Samu เล่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ quest วิ่งกล้อง ของเกม Vice online นะครับ หรือ FiveM ในฉบับมือถือแล้วกัน เป็น FiveM ในฉบับมือถือ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ส่วน งานอื่นๆ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำเป็นทีละคลิป ส่วนวันนี้จะขอแนะนำสำหรับคนที่มีงบ 250,000 เราจะซื้อรถ คันนี้เลย เป็นเทสลานะครับ คันนี้ทั้งหมด 250,000 เราจะแต่ง ตรงนี้นะครับ performance ตรงจุดนี้อันแรก เราจะแต่งเป็น อันนี้นะครับ อันที่ 4 เป็น มันจะใช้ทอง100อ่ะ มันจะได้ stat รถประมาณนี้เลย แล้วก็ มันจะสามารถวิ่งได้ เร็วที่จะทำ quest กล้องได้นะครับ ส่วน โช้คคุณจะโหลดเตี้ยโหลดสูงไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลส่วนล้อ ไม่มีผลเหมือนกันกับความเร็วรถ ไม่มีผลเลย จะล้อทองล้อม่วง หรือล้ออะไรก็ตามไม่มีผลต่อความเร็วรถ โอเคไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดู อ่ะโอเคสำหรับการวิ่งกล้องอันดับแรกเลย เราจะเปิดโหมดผี เลือดมันจะเป็นสีหลอดสีส้มนะครับ คนจะไม่สามารถที่จะฆ่าเราได้ คนจะไม่ฆ่าเราได้นะครับ ส่วน การที่เรา เบิกรถตรงนี้เลย แล้วก็เบิกรถเทสลาของเรามา อ่ะโอเค จุดแรกที่เราจะไปเลย จุดแรกจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคือจุดตรงนี้ นี่เห็นปะชายหาด เราจะมาเริ่มตรงนี้เป็นจุดแรก อ่ะเดี๋ยวผมพาไปจุดเริ่มต้นกันนะครับ เดี๋ยวไปจุดเริ่มต้นก่อน จุดเริ่มต้นคือจุดแรกเราจะวิ่ง guideline ตามที่ ผมสอนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเป็นจุดแรก เป็นจุดแรกเป็นจุดเริ่มต้น อ่ะตรงนี้ สังเกตจุดที่สังเกตคือ เทคนิคการที่ผมจำหรือผมสังเกตคือตรงนี้เลย ผมจะดูกล่องพยาบาลที่กระโดดรถเนี่ยมันเป็นที่เหินอะ ในถ้าศัพท์ FiveM เขาเล่นกันจะเป็นที่เหิน จุดแรกคือเราจะเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ โอเคไหม รถความเร็วเทสลามันถึงอยู่แล้ว เพราะว่า เทสลาความเร็วมันประมาณ270น่าจะถึงนะ ประมาณ270ได้อยู่ ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย270อันนี้ผมอัพเต็มเลยนะผมอัพเครื่องเต็มโหลดช่วงล่างอะไรไม่เกี่ยวเลยคุณจะโหลดเตี้ยโหลดต่ำโหลดสูงมีความเร็วเท่ากันคุณจะใส่ล้อแบบไหนมีความเร็วเท่ากันหมด ประมาณนี้ประมาณนี้ จุดแรกเลยคือตรงนี้ ผ่านตรงนี้เสร็จใช่ไหมปึ๊บ ผ่านตรงนี้เสร็จเราจะมาแยกขวาทางนี้ครับขวาตรงนี้โอเคตรงไปจุดที่2จุดที่2คือตรงนี้แล้วแยกหน้าเราจะทำการเลี้ยวขวานะครับ โอเคเลี้ยวขวาไปอุ๊ย โอเค จุดต่อไปเราจะผ่านจุดสีม่วงหรือสีชมพูตรงนี้นะครับแยกนี้ยังไม่ใช่เป็นแยกต่อไปคือแยกนี้ ปึ๊บแยกตรงนี้เสร็จปึ๊บตรงอย่างเดียวครับตรงจนสุดเลยตรงจนสุดทางเลย ปึ๊บพอเราตรงจนสุดทางเราจะมาเข้าจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้โอเค ตรงอย่างเดียวตรงตามทางเดียวต่อไป ตรงตามทางเดียวเลย ตรงตามทางอย่างเดียว ตรงตามทางเสร็จเห็นไหมจุดต่อไปในแมปอยู่ทางซ้ายมือเราจุดนี้เราจะเข้าแล้วก็ออกเราจะเข้าแล้วก็ออกแค่นั้นเข้าเสร็จปุ๊บออกเลย ออกทันทีออกไปเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตามทางโอเคเสร็จแล้วตรงยาวอย่างเดียว อันนี้ quest drive long distance without damage your car คือคุณขับรถห้ามชนเลย ห้ามชนเลย ต่อไปแยกนี้เราจะทำการเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาโอเคพอแยกต่อไปตรงนี้มีแยกเลี้ยวขวาอีกทีนึงโอเคเสร็จแล้วตรงยาวเลย ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆนะครับตามทางเลยตามทางเลย โอเค ใช้เวลาประมาณ5นาทีจุดนี้ ตามทางเสร็จเห็นไหมจุดหน้าจุดข้างหน้าโอเค พอเราผ่านจุดนี้เสร็จเราตรงไปเหมือนเดิมตามทาง ขี่ตามทางไป ต่อไป มันจะเป็นแยกข้างหน้า เราจะสังเกตนี้เห็นปะมันจะเหมือนเป็นแท้งปล่องไฟแล้วกันผมเรียกปล่องไฟ แท้งปล่องไฟเราเลี้ยวขวาเข้าไปโอเคตรงตามทางแยกที่2อันนี้คือแยกที่1นะครับ ต่อไปเป็นแยกที่2คือแยกนี้ แยกนี้เลี้ยวซ้ายตรงไปอย่างเดียว ตรงไปเสร็จผ่านจุดนี้แยกหน้าเลี้ยวขวาเลยผ่านจุดนี้เสร็จนี้แยกต่อไปเลี้ยวขวาทันที โอเคเลี้ยวขวาทันที ผ่านจุดนี้เสร็จผ่านจุดนี้160เสร็จใช่ไหมเลี้ยวขวาทันทีครับเลี้ยวขวาทันที ต่อไปเราจะไปผ่านสนามหญ้า ผ่านสนามหญ้าโอเคแล้วขึ้นถนนโอเคขึ้นถนนได้แล้วใช่ไหมตามทางไปเลย ตามทางอย่างเดียว ตามทางเสร็จแยกนี้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับ ทำการเลี้ยวซ้ายโอเค เลี้ยวซ้ายเสร็จแยกหน้าเห็นไหมเราเห็นแยกหน้าไหมเราตัดขวาไปตัดเข้าขวาไปจุดนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อย้อนศรไปเพราะความเร็วยังไงมันก็ไม่ถึงเราต้องย้อนศรแล้วไปส่งแรงมาใหม่โอเคไหม นี่เราผมกลับรถเลยตรงนี้กลับตรงนี้กลับตรงปั๊มปึ๊บส่งแรงไปถึงหน้าเทสลา โอเคส่งแรงไป โอเคต่อไปเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ตรงอย่างเดียวเหลืออีก3จุดสุดท้ายแล้วนะ3จุดสุดท้าย อันนี้จุด3จุดสุดท้าย230ต่อไปแยกหน้าเห็นไหมแยกหน้าเสร็จเลี้ยวขวาเลย ตรงนี้2จุดสุดท้ายละ2จุดสุดท้าย โอเค 2 จุดสุดท้ายนะครับ 200 เราจะผ่านจุดที่ 200 จุด 200 คือความเร็ว 200 นะ ไม่ใช่วิ่งทั้งหมด 200 จุดนะครับ อ่ะโอเค จุดสุดท้ายคือจุดที่ 190 โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการวิ่งกล้องนะครับสำหรับการเก็บเวล แล้วก็ การหาเงิน ไปซื้อรถ ซื้อกระสุนปืน ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนงานอื่นๆในเกม Vice online ยังมีนะครับ เช่นส่งพิซซ่า ขับแท็กซี่ เดินส่งกอง แล้วก็เป็นงานรถยกนะครับ ถ้าใครชอบหรือว่าต้องการให้ผมแนะนำ งานต่างๆ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ